คุณย่าชื่อคุณย่าอะไรครับ
ป่าชูศรีลูก สุริวงศ์ ป่าอายุหกสิบเก้า
ย่านี่ประสบการณ์ในการต่อยกี่ปีแล้วครับ
ต่อยหอยมาละลาหาสิบหกสิบปีแล้วลูกพอเริ่มโตก็ต่อยหอยเลยลูกเพราะ ครอบครัวป่ามันหอยอย่างเดียวเลยลูกเนี่ยหอยอย่างเดียว เนี่ยก็ขายหอยลูกลูก ลูกทั้งหมดเจ็ดคนหอยหมดเลยลูกทำหอยในหมดเลยจ้ะ
หอยนี่มาได้ไง คือวิธีการไปเอามาอ่ะช่วยอธิบายนิดนึง
จะอธิบาย
อ๋อหอยเนี่ยเลยเขาต้องไปหาในทะเลลูกหาในทะเลแล้วก็เขาก็เอามาขายให้ป้าป้าไม่ได้ไปหาเองลูก ป้าเป็นคนซื้อเขาอีกทีหนึ่งลูก เขาก็เอามาส่งแล้วป้าก็ซื้อไว้ทำแล้วก็ป้าก็ทำแบบนี้แล้วขายแบบนี้ลูก
เขามาส่งที่ร้านเลยใช่ไหมหรือที่
ใช่
ใช่
บ้าน
จ้ะที่ร้านนี่เลยจ้ะ
ที่ที่ร้านเลยค่ะพี่มาส่งที่ร้าน
เอามาส่ง
มาส่งทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ทุกวันจ้ะ
แล้วการเก็บหอยไว้อย่างนี้มันอยู่ได้ถึงเดือนไหมครับ
อ่าไม่ถึงค่ะพี่อาทิตย์เดียว
แค่อาทิตย์เดียวลูก สี่ห้าวันยังมากยังมากอาทิตย์เดียวลูกเพราะมัน มัน ก็เป็นหอยฝรั่งอะไรมันก็จะตายนะแต่หอยแบบหอยไทยวันนี้มันก็อยู่ได้นานหน่อย แต่หอยฝรั่งมันก็ตายเร็วหอยฝรั่งมันต้องตายเร็วลูกแต่หอยไทยอะอยู่อยู่
เขาเขาเขาจะไปวิธีการเขาจะไปเชาะตามโขกหิน
จ้า
ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่ประมงพื้นบ้านเข้าไป
ใช่
ไม่ได้เขตอ่ะที่มี
ใช่
เขาเรียกอุทยานดูเลยเขาก็ให้ได้หมด
ถ้าถ้าเป็นเขตอุทยานอ่ะจะเข้าไม่ได้ค่ะเขตเขาจะจะแบ่งไว้เขาห่วงเขาไม่ให้เข้า
หวง
ขั้นตอนการต่อยหอย
ขั้นตอนต่อยหอยต้องเจาะลูก ให้มันกงช่องต่อยมันถึงจะต่อยออก ถ้าไม่กงก็ต่อยไม่ออกลูก ต้องดูปากมันถึงจะต่อยได้ ถ้าไม่มีปากตูดต่อยไม่ได้เนี่ยลูกเพราะมันกงตูดมันก็ต่อยออกนะ แล้วก็แคะเนื้อมัน
น้ำนี่เป็นน้ำเปล่าหรือน้ำอะไรครับ
น้ำเค็มลูก น้ำทะเลน้ำเค็มเลยลูกแล้วเอามาแช่แล้วเดี๋ยวล้างน้ำจืด
อันนี้มันจะมีหอยฝรั่งหอยไทยนะคะเราต้องดูดี
ความแตกต่างระหว่างสองหอย
สองหอยลูกมันมีสองหอยลูกหอยฝรั่งก็หอยไทย แบบนี้หอยไทยลูกตัวขาวๆหอยไทย หอยฝรั่งจะออกตัวเขียว นี่หอยฝรั่งแล้วป้าจะต่อยให้ดูนี่หอยฝรั่งนี่ลูก นี่หอยฝรั่งต่อยเป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ไปทำไปล้าง ไปล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ถุง ใส่ถุงล้างสามน้ำแล้วก็เอามาใส่ถุง แล้วก็เอามันขาย ขั้นตอนป้าต้องมาทำแบบนี้ก่อนนะมาล้างให้สะอาด ล้างเสร็จแล้วก็ป้าเอาไปล้างอันนี้ทีหนึ่ง ล้างแบบนี้อีกทีหนึ่ง ใส่แล้วก็ล้างน้ำ
ล้างอีกสามน้ำ
ป้าไปล้างอีกสามทีต้องล้างให้สะอาดแล้วเอาไปกินได้เลยไปถึงก็เทน้ำออกแล้วก็กินได้เลยลูก ป้าก็ใส่ถุงนะลูกนะใส่ถุงแบบนี้ลูกเนี่ย ใส่ถุงเสร็จแล้วก็เอาไปใส่เครื่องใส่อะไร ใส่ถุงให้แล้วก็เดี๋ยว ให้เครื่องให้อะไรเรียบร้อยหนูไปกินได้เลย ป้าใส่เครื่องให้นะ ถึงใส่ แบบนี้ก็ไปทำกินได้เลยลูก อันนี้ทำเรียบร้อยแล้ว
พร้อมทาน
ทำเสร็จพร้อมทานได้เลยลูก
อันนี้ก็จะพร้อมเครื่องเหมือนกันนะคะกระถินพริกเผาน้ำจิ้มหอมเจียวค่ะ อันนี้คือพร้อมทานแล้วนะคะพี่ อันนี้จะเป็นเซตละร้อยค่ะ ถ้าใครผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะพี่ พิกัดชื่อร้านป้าศรีนะคะ ตรงสี่แยกมับข่าค่ะ ทางไปเขาแหลมย่านะคะ
แล้วแหลมหยา
เขาแหลมย่าระยอง ขายตามชายหาด ขายตามบ้านเพ ขายตรงที่ท่าเรือค่ะ โทรสั่งจองได้นะคะพี่ ถ้าใครมาเที่ยวแถวนี้ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ค่ะ ชื่อเบลนะคะ โทรสั่งได้ เดี๋ยววิ่งไปส่งถึงที่เลยค่ะพี่ ฝากร้านด้วยนะคะ
ฝาก ฝากขายหอย <laughs> ฝากร้านขายหอยด้วย <laughs>